นอกจากนี้ครับที่จังหวัดภูเก็ตนะครับได้มีการจัดนะครับสำหรับงานดนตรีในสวน H M Song อวบรรเลงเพลงของพ่อครับ บรรยากาศที่บริเวณสวนหย่อมแยกธนาคารชาร์เตอร์มหาวิทยาลัยราชภัฏภูเก็ตครับได้มีการจัดงานดนตรีในสวน H M Song อวบรรเลงเพลงของพ่อเนื่องในโอกาสวันคล้ายวันพระราชสมภพพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร ห้า ธันวาคมโดยกระทรวงการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรมมีนโยบายให้สถาบันอุดมศึกษานำศักยภาพด้านดนตรีจัดการแสดงดนตรีเทิดพระเกียรติบรรเลงเพลงพระราชนิพนธ์ภายใต้แนวคิด H M Song อวบรรเลงเพลงของพ่อเพื่อน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณของในหลวงรัชกาลที่ เก้า ซึ่งภายในงานนะครับก็มีดร.หิรัญประสานการอธิการบดีมหาวิทยาลัยราชภัฏภูเก็ตเป็นประธานและกล่าวน้อมนำรำลึกนำบุคลากรจุดเทียน นอกจากนี้นะครับยังมีผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.ธวัชชัยมุมมองรองอธิการบดีฝ่ายวิชาการมหาวิทยาลัยราชภัฏภูเก็ตได้ถวายพานพุ่มเพื่อแสดงความเคารพและน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณต่อในหลวงรัชกาลที่ เก้า อีกด้วยครับจากนั้นครับนักศึกษาคณะครุศาสตร์สาขาดนตรีศึกษากว่า สิบ ชีวิตก็ได้ร่วมกันบรรเลงเพลงพระราชนิพนธ์จำนวน เก้า เพลงไม่ว่าจะเป็นเพลงใกล้รุ่งดวงใจกับความรักและแสงเดือนโดยบรรยากาศภายในงานก็เต็มไปด้วยความอบอุ่นท่ามกลางบทเพลงพระราชนิพนธ์สุดแสนไพเราะครับ